สวัสดีครับ คลิปนี้ก็น่าจะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ก็เห็นแล้วคาใจนะครับทำเครื่องติดแล้ว แต่ทีนี้เห็นว่ามันเลอะเนี่ย มันยังไม่ค่ำเท่าไหร่ก็เลยว่าจะเปิดดูให้เพื่อนเนาะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่ว่าทำไม มันฝุ่นอะไรเนี่ยเหมือนเพราะว่าดูแล้วเหมือนคราบน้ำมันนะครับนี่คราบน้ำมันคราบ อะไรมันเยิ้มออกมานะเดี๋ยวผมจะเปิด ก่อนแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับว่า มันเกิดจากอะไรไปบ้างนะ ก็จะได้แนะนำให้เพื่อนหน่อยเพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้มันไม่ดีนะถ้าตัดตัดไปนี่เดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะ แห้งไปหมดไปเลยนะ ก็ ขออนุญาตทำเป็นคลิปต่อมาแล้วกันนะครับว่าเนี่ยเห็นไหม เราเปิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหมยาง เนี่ย เลอะเลยฮะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม อือ อย่างนี้ก็ อ่า ดูแล้วน่าจะ มีปัญหาที่ไหนเนี่ย เนี่ยหนึ่งเจอปัญหาแล้วขาดนะครับยางตัวนี้ขาดเนี่ย ยางตัวนี้ขาด เนี่ยปัญหามัน พอยางขาดแล้ว ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจว่าน้ำมันมันก็เลยจะออกไอน้ำมันอ่ะไอความร้อนน้ำมันเครื่องที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมันจะมาออกรูนี้ แต่พอมันขาดเนี่ยเห็นไหม พอมันขาดอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็ ไปทั่วเลยทีนี้พอเครื่องมันร้อนไอน้ำมันมันก็จะออกอย่างนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้แห้งเร็ว น้ำมันเครื่องแห้งเร็วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันเครื่องก็ไม่ได้เข้าไปเลี้ยง ที่จริงมันดูดมามาเลี้ยง ดูดเข้าไปเลี้ยงพวกวาล์วไอดีไอเสียด้วยนะ เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยบ่าวาล์วให้ดีด้วยนะ อย่างนี้มัน รอบนอกมันนะเปิดดูเลยดีกว่า คาใจ เราจะเปิดดูข้างในอีกว่ามันเป็นอะไร ว่ามันรั่วไหมนะครับ นี่แหละถ้าเป็นไม่ว่าเครื่องแท้หรือไม่แท้นะครับถ้าเป็น ตระกูล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า เครื่องสี่จังหวะอย่างนี้ต้องถ้าเกิดน้ำมันเยิ้มอย่างเงี้ย ต้องดูสายยางนี้เลยอันดับแรกแล้วก็ต่อมาก็ดูลูกยางนะครับ อยู่ตรงบริเวณฝาครอบวาล์วมันสึกมันอะไรมีไหมนะ ถ้าบริเวณลูกยางฝาครอบวาล์วมันสึกนะครับ มันก็ร้อนไหม เนี่ย เนี่ยลูกยาง ขอบยางเนี่ยถ้ามันสึกมันก็ มีน้ำมันนะ เอ๊ะเหมือนโอ้ยตัวนี้ก็สึกแล้วนะพี่น้องเห็นไหม เนี่ย จุกยางตัวเนี้ย ที่มันลงไปอุดรูเนี่ย อุดรูตัวนี้ไว้เพื่อ จะบังคับให้ไอน้ำมันอ่ะมันขึ้นมาทางท่อยางเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะเริ่มเสื่อมแล้วนะเนี่ย เสื่อมหรือแตกเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แตกเลยเสื่อมไปเลยแต่ว่ามันก็ยังขึ้นอยู่นะแต่ว่า มันก็ขึ้นไม่เยอะนะเดี๋ยวคงคงจะได้หาของ เนี่ยมันจะ มันจะลงไปอุดอย่างนี้นะเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ เนี่ย ใช้งานนานๆไปมันก็จะกรอบบ้าง ก็หลักการของมันก็คือเอาไอ้น้ำมัน มาเลี้ยงพวกวาล์วนะ ไปผสมกับพวกนั้นแหละถ้าขึ้นมาเยอะเกินไปก็ไม่ดีก็ออกควันได้นะตัวเนี้ย อืม จนฝาครอบวาล์วเนี่ยมันก็ยัง ยังกดยังพอได้นะ วาล์วตัวนี้มันจะ มันอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูค่าวาล์วให้ทุกท่านได้ชมเลย ว่าวาล์วตรงนี้มัน มันเป็นกี่มิลเนาะ เอ่อจะจะวัดให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่า บางท่านก็บอกว่าถ้าตั้งวาล์วแล้วมันขยับที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็เลย หา feeler มาวัดให้ทุกท่านชมก่อนดีกว่า ว่ามันกี่ feeler กันแน่ หา feeler กันนะ เอา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นี่แหละกับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะ เอา feeler มา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะ เนี่ย ปกติมันต้องใช้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะเดี๋ยวผมจะดึงให้ลูกสูบขึ้นสุดกันนะครับ ดึงให้มันอยู่ตำแหน่ง มันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมชี้ให้เนี่ยถ้วยลูกเบี้ยวมันขึ้นตรงเงี้ย แล้วขยับดูว่าไอเดียเสียเนี่ย ถ้ามันตรงอย่างนี้นะอันนี้ก็ถือว่า ตรงแล้ว ขยับดูว่าไอเดียเสียว่า ตัวนี้มันติดง่ายอยู่นะมันตั้งที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเอา ศูนย์จุดหนึ่งสาม ลองดูก่อนเข้าได้ไหม อืม ศูนย์จุดหนึ่งสาม เข้าได้นะ เข้าได้น่าจะพอดีเลยนะ ก็ได้นะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลเนี่ยได้ ไอ ดี ล่ะ ไอ ดี ก็ได้เลยนะครับเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ได้ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ถ้าจับดูโยกดูก็จะ เนี่ย มีเสียงนิดนึงนะ มันไม่แน่นอนตายตัวนะเครื่องไม่แท้เนี่ยบางครั้ง บางคนเขาจะบอก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสาม บางคนก็ขยับเอา ก็อย่าให้เกินอย่าให้ห่างมากก็แล้วกันเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสาม ยังติดเลยเนาะ ก็โอเค เจอแล้วสาเหตุเนาะ เนี่ยมันเลอะอย่างนี้ก็เพราะว่ายาง ยางมันขาดเนาะก็คงจะได้ หามาใส่ให้เขานะครับ ถ้างั้นไม่ไหวเดี๋ยวแจ้งเขาไปก่อน นะเพราะว่า อยู่นี่ก็ไม่มีอะไรด้วยเพราะว่าบางครั้งมันต้องได้ไปซื้อเนาะท่อยางเนี่ยก็จะนั่น แจ้งเขาแล้วก็เขาว่าไงก็ ทำอีกที อันนี้ก็คือ ขออนุญาตไม่ได้ขออนุญาตเขานะลื้อลื้อเลยลื้อเห็นอ่ะ ลื้อเห็นแล้วก็ เดี๋ยวถามเขาถ้าเขาบอกโอ้โอเคตกลงหรือว่าเขาที่จริงเขาบอกทำให้ติดหน่อยเพราะว่าเขารอเอาอยู่นะเขาจะรอถ้าติดเราให้บอกเขาเขาบอกเขาจะไปตัดหญ้าเลย ก็จะให้เขาตัดไปก่อนก็ได้นะ มันก็ยังได้อยู่หรอกแต่ว่า แก้ขัดนะถ้านานไปไม่ดีนะเนี่ยต้อง ให้เขาตัดเสร็จก่อนเพราะวันหยุดด้วยเขาจะตัดด้วย แล้วถ้าเรามามัวซ่อมมัวทำอะไรอยู่เนี่ย พอดีเขาไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ นั่นเดี๋ยวเรารู้สาเหตุแล้วล่ะเราก็ แจ้งเขาไปว่าเออมันเป็นนั้นเป็นนี่ถ้าเขาตัดแล้วก็ ถ้าเขาจะทำก็ให้เขาเอามานะ เนี่ยมันก็ประมาณนี้นะติดง่ายด้วยนะ ลองดูนะ สตาร์ทดูเปิดสวิตช์แล้ว นะกดสวิตช์ ก็โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดทั้งหมดก็ขออภัยนะคลิปนี้เป็นคลิปต่อคืออยากรู้นะครับอยากรู้เนี่ยมันเลอะดู รู้ทุกคนรู้มันเลอะไหมเนี่ย ก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดเดี๋ยว ให้เขาไปทำงานก่อนให้เขาไปตัดหญ้าก่อนนะ เขาตัดหญ้าเสร็จเราจะให้เขาจะให้ทำความสะอาดหรืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกที ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชมนะครับสาเหตุก็อย่างนี้แหละเนี่ยเจ้าปัญหามันขาด ไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยออกมา ส่วนลูกยางก็มีส่วนทากงทากาวอะไรก็ด้วยได้ก็ น่าจะไม่ใช่ปัญหา อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านครับสวัสดีครับ